เรื่องเล่ารอบกองไฟ ประสบการณ์อาถรรพ์แห่งพงไพร ส่งคุณหลอนก่อนเข้านอน ลับแลหมู่บ้านมรณะบทที่ 2เป็นไปไม่ได้ที่ไอ้จอม มันจะติดตามหญิงสาวนางนี้มาที่หมู่บ้านโดยทิ้งพรานจ้อนผู้เป็นตาเอาไว้เพียงลำพังโดยที่ไม่บอกกล่าวเช่นนี้ และนั่นยิ่งตอกย้ำให้พรานจ้อนมั่นใจยิ่งขึ้นว่าหมู่บ้านแห่งนี้จะต้องมีความเร้นลับบางอย่างซ่อนเอาไว้แน่นอน และไม่แน่ว่าบางทีผู้คนที่เขาเห็นหรือแม้แต่หญิงสาวที่นั่งอยู่ทางเบื้องหน้านี้ อาจจะไม่ใช่มนุษย์ก็เป็นได้ เมื่อครุ่นคิดมาถึงตอนนี้พลันขบคิดไปถึงพวกผีป่าอสุรกายที่เมื่อคืนแห่แหนกันเพื่อที่จะเล่นงานตน และเมื่อตอนที่มันจากไปในเวลาใกล้ฟ้าสาง ทิศทางที่มันเดินกลับไปนั้นเป็นทางที่จะต้องผ่านร่องน้ำเป็นไปได้อย่างยิ่งว่าพวกผีป่าเหล่านั้น กับหมู่บ้านนี้อาจจะมีความเกี่ยวพันกัน ทำไมไอ้จอมหลานข้า มันจึงได้นอนหลับสลบสลายไม่ได้สติอย่างนี้ล่ะ พรานจ้อนถามออกมาอย่างแปลกใจ หญิงสาวตอบออกมาว่า อาจจะเพลียจากการตรากตรำเดินทาง จึงได้เผลอหลับได้นานขนาดนี้ เมื่อวานตอนเย็นเมื่อมาถึงที่เรือนของฉัน เห็นบ่นอยู่ว่ามีอาการคล้ายเป็นไข้ จากนั้นจึงหลับไป และข้าก็ไม่ต้องการที่จะรบกวนเรียกให้ตื่นขึ้นมา พรานจ้อนจึงกล่าวมาว่า ถ้าอย่างนั้นข้าขอน้ำสักขันได้ไหม ข้าจะนำผ้าชุบน้ำเพื่อเช็ดตัว เพื่อมันจะรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาบ้าง หญิงสาวพยักหน้ารับ แล้วจึงผุดลุกจากไปเพื่อจะเตรียมสิ่งที่พรานจ้อนเสนอพรานจ้อนลอบมองตามร่างของหญิงสาวที่เดินลงไปจากเรือนอย่างเงียบงันแต่เจตนาที่แท้จริงเพียงต้องการอยู่เพียงลำพังกับหลานชายเท่านั้น เมื่อหญิงสาวจากไปแล้วพรานจ้อนจึงได้ถอดเอาเส้นเชือกที่คล้องอยู่ที่ลำคอของตนออกจากนั้นจึงสวมไปที่ลำคอของไอ้จอม จากนั้นจึงรีบพนมมืออาราธนารำลึกถึงคุณพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง อีกทั้งขอบารมีของครูบาอาจารย์ ก่อนที่จะร่ายบริกรรมพระเวทออกไปหนึ่งบทเพื่อคลายมนต์สะกดเรียกสติสัมปชัญญะของไอ้จอมให้ฟื้นคืนทันที เมื่อพรานจ้อนบริกรรมพระเวทจบจึงเป่าลมพรวดไปที่ใบหน้าของหลานชาย เพียงชั่วอึดใจร่างของไอ้จอมพลันสะดุ้งเฮือกดีดร่างลุกพรวดขึ้นมานั่งอย่างสับสนมึนงงและแตกตื่น มันเหลียวหน้ามองไปรอบกายอย่างสับสน เมื่อเห็นหน้าของพรานจ้อนผู้เป็นตามันจึงรีบลนลานกล่าวมาเสียงแหบพร่าว่า ที่นี่ไม่ใช่บ้านของเราไม่ใช่หรือจ๊ะตา ใจเย็นๆเอาไว้ก่อนไอ้จอม อย่าเพิ่งพูดอะไรมาก รีบตอบคำถามของข้าก่อนเถอะ พรานจ้อนรีบใช้มือตบไปที่ไหล่ของมันพร้อมกล่าวห้ามปรามออกมา ไอ้จอมมันจึงหยุดชะงักคำพูดลงกระทันหันแต่สีหน้ายังสับสนมึนงงและพิศวงต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ได้ยินเสียงของพรานจ้อนกล่าวถามออกมาเสียงแผ่วเบาว่า จำได้ไหมว่าเองมาอยู่ที่บ้านหลังนี้ได้ยังไง ไอ้จอมมันมีสีหน้าเลื่อนลอยครุ่นคิดอยู่เล็กน้อยแล้วจึงตอบกลับมาว่า ฉันจำได้แล้วตา ตอนนั้นฉันกรอกน้ำใส่กระบอกไม้ไผ่เอาไว้จนเต็ม วางพิงเอาไว้ที่ข้างโขดหิน จากนั้นจึงลงเล่นน้ำ เวลาผ่านไปครู่ใหญ่ เมื่อมองขึ้นไปทางริมฝั่ง จึงพบเห็นหญิงสาวนางหนึ่ง หล่อนสวยมาก กวักมือเรียกฉันให้เข้าไปหา ฉันเห็นว่ายังไม่ทันจะพลบค่ำ ไม่น่าจะเป็นอันตราย จึงได้ตรงเข้าไปหาหญิงสาวนางนั้น พูดจากันอยู่เพียง 2-3 ประโยค ฉันก็รู้สึกว่าวิงเวียนและปวดหัวอย่างมาก จากนั้นคล้ายล่องลอยอยู่ในความฝันที่เคว้งคว้าง เดินตามหญิงสาวนางนั้นไปในที่แห่งหนึ่ง อย่างควบคุมตัวเองไม่ได้ ความรู้สึกมันเหมือนหลับๆตื่นๆ อยู่ในภวังค์แห่งความฝัน จนฉันตื่นขึ้นมาพบกับตานี่แหละจ้ะ พรานจ้อนครุ่นคิดอยู่ชั่วครู่ แล้วจึงกล่าวออกมาเสียงเครียดว่า ถ้าจะไม่ได้การสละไหวจอม ข้าคิดว่าเองคงจะถูกมนต์สะกดของผู้หญิงคนนั้นซะแล้ว จึงได้ควบคุมตัวเองไม่ได้อย่างนี้ จากนั้นจึงเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้มันฟังอย่างคร่าวๆแล้วจึงกล่าวมาอีกด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นจริงจังว่า พวกเราต้องรีบออกไปจากหมู่บ้านแห่งนี้ก่อนที่ตะวันจะตกดิน ไม่อย่างนั้น คงจะต้องตกอยู่ในอันตรายแน่ๆ ข้าสงสัยว่า หมู่บ้านแห่งนี้เป็นหมู่บ้านลับแล เป็นที่อยู่อาศัยของพวกผีป่าสุรกายที่เล่นงานข้าเมื่อคืน ไอ้จอมตาเหลือกยังตื่นตระหนกแต่มันก็เชื่อถือต่อทุกคำพูดของพรานจ้อน เพราะเชื่อฟังมาตั้งแต่เด็ก เมื่อพรานจ้อนฉุดรั้งร่างของมันให้ลุกขึ้นเดินตรงไปทางประตูเรือนก็เผชิญหน้ากับหญิงสาวนางนั้นที่กำลังถือขันน้ำเดินสวนจะเข้ามาในเรือนเช่นกัน เมื่อเห็นพรานจ้อนที่กำลังฉุดมือของไอ้จอมหญิงสาวขมวดคิ้วย่นทันควันดวงตาสดใสเปลี่ยนเป็นถลึงดุดัน กล่าวเสียงดุออกมาอย่างไม่พอใจว่า นั่นพรานจะพาคนของฉันไปไหน พรานจ้อนขมวดคิ้วอย่างฉงนเคลือบแคลง เมื่อได้ยินหญิงสาวกล่าวว่าไอ้จอมเป็นคนของหล่อน แต่ก็แปลความหมายได้ทันทีเพราะผ่านโลกมาไม่น้อยแล้ว จึงย้อนกลับไปอย่างไม่เกรงกลัวว่า ไอ้จอมมันเป็นหลานชายของข้า ข้าก็ต้องพามันกลับสิวะ เองมีอะไรหรือนางหนู ไม่ได้ เราสองคนเป็นผัวเมียกันแล้ว ไม่ว่าใครก็จะมาพรากพี่จอมไปจากฉันไม่ได้ หากไม่เชื่อและดื้อรั้น เป็นได้เห็นดีกัน หญิงสาวตวาดกลับมาอย่างไม่กลัวเกรง ไอ้จอมหน้าถอดสี ปั้นยาก เมื่อได้ยินหญิงสาวบอกกล่าวออกมาตามตรง มันถึงกับปากสั่นฟันกระทบกันดังกึกกัก ตัวสั่นสะท้านพูดอะไรไม่ออก เอ็งถอยไปนางหนู พรานจ้อนตวาดออกมาเสียงแข็ง จากนั้นจึงฉุดข้อมือของไอ้จอมให้เดินติดตามออกไปทางประตู โดยมีหญิงสาวที่ยืนร่างสั่นเพราะความคลั่งแค้นเดือดดาล เขม็งจ้องมองตามร่างของพรานจ้อนไปอย่างดุร้าย คอยดูสิว่า แกสองคนจะผ่านออกไปจากหมู่บ้านแห่งนี้ได้หรือไม่ หญิงสาวแค่นเสียงออกมาอย่างดุดัน ส่งสายตาแข็งกร้าว มองตามแผ่นหลังของพรานจ้อนและไอ้จอมไปอย่างไม่ลดละ พรานจ้อนพาไอ้จอมเดินตัดผ่านบ้านเรือนทั้งหมด เดินตรงมาที่แนวป่าที่เต็มไปด้วยต้นไม้จนมองหาทางออกไม่พบ เมื่อพยายามค้นหาหนทางออกไปจากหมู่บ้านครู่ใหญ่ ยังไม่สามารถที่จะออกไปให้พ้นจากอาณาเขตอาถรรพ์ พรานจ้อนจึงพนมมือท่วมหัว พลางน้อมจิตเป็นสมาธิ อธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเจ้าป่าเจ้าเขาอีกครั้ง หลังจากที่อธิษฐานเสร็จ จึงได้พาไอ้จอมเดินค้นหาทางออกอีกชั่วครู่ พลันนั้นพรานจ้อนพลันพบเห็นเหล่ามดป่านานาชนิด พากันเดินไต่อยู่บนพื้นเป็นแถวใหญ่เหยียดยาว จึงคลี่ยิ้มออกมาอย่างยินดี พลางฉุดดึงมือของไอ้จอมให้เดินติดตามฝูงมดที่เดินกันอยู่บนพื้นเป็นทางยาวเหยียด เมื่อเริ่มเดินมาในเส้นทางเดียวกันกับฝูงมด สิ่งแปลกประหลาดอัศจรรย์พลันบังเกิดขึ้น เมื่อทัศนียภาพรอบบริเวณเริ่มแปรเปลี่ยนไปอย่างช้าๆ ฝูงมดที่เดินต่อเป็นแถวยาวเหยียด เดินผ่านต้นไม้ใหญ่ไปชัดๆ แต่แถวของพวกมันกลับเดินทะลุผ่านต้นไม้ใหญ่ไปได้อย่างเหลือเชื่อ ราวกับต้นไม้ที่บดบังขัดขวางอยู่ทางเบื้องหน้านั้น เป็นเพียงภาพเงามายาเท่านั้น สองตาหลานที่ล่วงรู้แล้วว่าต้นไม้ที่บดบังจนหาทางออกไปไม่พบนั้น แท้ที่จริงเป็นเพียงมายาอาถรรพ์ที่บดบังอำพรางสายตาให้มองไม่เห็นทางออกนั่นเอง แต่เมื่อเดินตามฝูงมดตามธรรมชาติที่มันไม่ได้ถูกอาถรรพ์ครอบงำ จึงทำให้ผ่านอาถรรพ์ที่พรางตามาได้อย่างเหลือเชื่อ ร้ายกาจนักนะไอ้พรานเฒ่า รอให้ถึงคืนนี้ก่อนเถอะ ข้ากับพวกจะฉีกร่างแกกินเป็นอาหารให้สมใจทีเดียว หญิงสาวที่มองตามร่างของพรานจ้อนกับไอ้จอมไปอย่างเครียดแค้น แค่นเสียงหนักออกมาอย่างอาฆาต รีบไปกันเถอะไอ้จอม เราต้องออกจากป่าแห่งนี้ กลับไปที่ห้างให้ทันก่อนมืด ไม่อย่างนั้นเราสองคนไม่รอดแน่ พรานจ้อนกล่าวออกมาอย่างร้อนใจ เร่งเร้าให้หลานชายเร่งฝีเท้าติดตามมาอย่างร้อนรน ทั้งพรานจ้อนและไอ้จอมเดินล่วงมาจนถึงร่องน้ำที่ไอ้จอมมันหายตัวไปเมื่อวาน พรานจ้อนพาไอ้จอมเดินข้ามผ่านเครือเขาหลงที่ถูกพรานจ้อนใช้มีดฟันขาด โดยไม่ได้รับผลกระทบจากอาถรรพ์ใดๆ ซึ่งเวลาในตอนนั้นก็เป็นช่วงเวลาที่ฟ้ามืดสนิทแล้ว ในขณะที่เดินข้ามร่องน้ำไหลมาแล้วนั้น พรานจ้อนได้ยินเสียงเหยียบย่ำหลายเสียงดังไล่หลังมาทางป่าฝั่งที่ตนเดินผ่านกันมาแล้ว จึงรีบหันมาเร่งไอ้จอมให้รีบเร่งฝีเท้าอีกอย่างร้อนรนเพราะรู้ว่าพวกอสุรกายผีป่ามันกำลังไล่ติดตามมาแล้ว พวกมันตามมากันแล้ว รีบหน่อยไว้จอม ขืนมัวชักช้าพวกมันไล่ตามมาทันแน่ ใช้เวลาไม่ถึง10 นาทีสองตาหลานจึงเร่งรุดมาจนถึงต้นประดู่ป่าที่ขัดห้างกันเอาไว้เมื่อคืน พรานจ้อนเร่งให้ไอ้จอมรีบปีนขึ้นไปทันทีจากนั้นแกจึงได้ปีนป่ายติดตามขึ้นไปอย่างกระชั้นชิด เมื่อขึ้นไปอยู่บนห้างจึงได้ดึงเอาบันไดไม้ไผ่ขึ้นมาพาดเอาไว้อย่างเรียบร้อยเพื่อป้องกันไม่ให้พวกมันใช้ปีนป่ายขึ้นมาทำอันตรายได้ เมื่อเสร็จสรรพ จึงเห็นเงาร่างตะคุ่มดำคล้ำหลายร่างติดตามมาทางทิศทางร่องน้ำไหลทยอยตรงมาทางห้างสูงที่ต้นประดู่ป่าอย่างประสงค์ร้าย ไอ้จอมที่เห็นเช่นนั้น มันถึงกับตาเบิกค้างโพลงอย่างตะลึงเพราะไม่เคยเห็นสิ่งลี้ลับพิสดารเช่นนี้มาก่อน ไม่ว่าจะเคยเข้าป่าเพียงลำพังแต่ก็ไม่เคยพบพานกับเรื่องที่น่าหวาดหวั่นพรั่นพรึงเช่นครั้งนี้มาก่อน ร่างกายของมันถึงกับสั่นเทาจนพรานจ้อนถึงกับต้องยื่นมือจับไปที่บ่าของมันเขย่าอย่างแรง กล่าวเตือนสติออกมาว่า ใจเย็นๆเอาไว้ไอ้จอม ระงับจิตเอาไว้ ในป่าดงพงลึกเต็มไปด้วยพยันตรายต่างๆนานา อีกทั้งยังแฝงไปด้วยเรื่องลี้ลับอาถรรพ์พิสดารอีกมากมาย แต่ทั้งหมดนั้นหากเองตั้งสติไว้ให้มั่นคง ก็จะสามารถผ่านเรื่องราวเหล่านั้นไปได้ เชื่อตาเถอะวะ ยังไงพรุ่งนี้เช้าข้าจะพาเองกลับออกไปจากป่าแห่งนี้ให้ได้ ไอ้จอมฝืนยิ้มออกมาอย่างเต็มฝืนแต่ด้วยความที่เชื่อมั่นต่อพรานจ้อนที่เป็นตามันจึงพยายามที่จะรวบรวมกำลังใจให้เข้มแข็งเพื่อที่จะผ่านเหตุการณ์ที่น่าสยดสยองในคืนนี้ไปให้ได้ ฝูงผีป่าสุรกาย พากันเดินทยอยเข้ามาจนใกล้กับต้นประดู่ป่าทีละน้อย พวกมันพากันส่งเสียงครางอยู่ในลำคออย่างน่าพรั่นพรึง มีหลายตนที่เมื่อตรงเข้ามาถึงโคนต้นประดู่ป่า ต่างพยายามที่จะปีนป่ายลำต้นที่มีขนาดใหญ่ราว3 คนโอบขึ้นมาอย่างมุ่งมั่นที่จะจัดการกับคนทั้งสองให้จงได้ เห็นมีพวกมันอยู่ 2-3 ตัวที่กางสองแขนกว้างโอบลำต้น พาร่างกระเสือกกระสนไต่ขึ้นมาอย่างทุลักทุเล แต่ด้วยความพยายามจึงพาร่างขึ้นมาเกินครึ่งลำต้นไปแล้วพรานจ้อนที่เห็นดังนั้นจึงตวัดปลายกระบอกปืนเล็งไปที่หัวของมันตัวที่ขึ้นมาใกล้ห้างที่สุด จากนั้นจึงลั่นไกออกไปอย่างรวดเร็วและแม่นยำ กระสุนพุ่งตรงเข้าไปจ่อที่หัวของมันอย่างถนัดถนี ร่างอัปลักษณ์ของผีป่าอัปลักษณ์มือตีนกลางร่วงพลอยลงไปจากลำต้น ตกไปกระแทกพื้นเสียงดังหนักหน่วง แม้เวลาจะผ่านไปครู่ใหญ่ร่างของมัน ก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะผุดลุกขึ้นมาได้อีก นั่นเท่ากับว่ากระสุนลงอาคมของพรานจ้อนสามารถจัดการกับมันได้อย่างชะงัดเด็ดขาด เมื่อเวลาผ่านไปอีกครู่ใหญ่ ท่ามกลางความพยายามของผีป่าที่จะปีนป่ายขึ้นมาบนห้าง แม้บางตนจะปีนป่ายไต่ขึ้นมาใกล้สำเร็จ แต่ก็ถูกกระสุนปืนลงอาคมของพรานจ้อน ยิงจนร่วงตกลงไปอีก 3-4 ตน แต่เมื่อล่วงผ่านเที่ยงคืนไปแล้ว คล้ายฤทธาของพวกมันจะยิ่งเข้มแข็งยิ่งขึ้น การปีนป่ายไต่ต้นไม้ของพวกมันหลายตัว ที่กลับเริ่มคล่องแคล่วรวดเร็วยิ่งขึ้น กระสุนลงอาคมของพรานจ้อนที่ใช้ไปแล้วถึง4 นัด จึงเกิดความหนักใจขึ้นมาบ้าง หากต้องใช้กระสุนอาคมออกไปเช่นนี้เรื่อยๆ เท่ากับว่าอัตราการมีชีวิตรอดของตนและหลานชาย คงเริ่มคับขันทีละน้อย พรานจ้อนตัดสินใจล้วงมือลงไปในย่ามผ้า หยิบเอาห่อผ้าที่ใช้เส้นด้ายผูกมัดเอาไว้อย่างแน่นหนาออกมาหนึ่งห่อ เมื่อแก้เส้นด้ายออกจึงพบว่าเป็นทรายจำนวนหนึ่งที่อยู่ในเศษผ้า พรานจ้อนรีบยกห่อที่บรรจุทรายขึ้นจบที่หน้าผาก จากนั้นไร่บริกรรมพระเวทสำทับลงไปอย่างเร่งร้อน เมื่อเสร็จสรรพจึงหยิบทรายออกมาจำนวนหนึ่งหว่านลงไปที่รอบโคนต้นประดู่ป่าทันที ได้ยินเสียงแผดร้องของเหล่าผีป่าอสุรกายดังขึ้นอย่างเจ็บปวด ร่างของพวกมันที่ถูกทรายเสกโปรยลงมาสัมผัสร่าง ต่างพากันร่ำร้องดิ้นรน คล้ายถูกแผดเผาด้วยไฟบรรลัยกัน พากันล้มตัวเกลือกกลิ้งร่างไปกับพื้นอย่างเจ็บปวดทุรนทุรายสาหัส พรานจ้อนเมื่อเห็นทรายเสกของตนทรงฤทธาเข้มแข็ง จึงรีบหว่านทรายเสกลงไปอีกคำรบ โรยไปที่ร่างของพวกผีป่าที่อยู่รายล้อมรอบโคนต้นไม้ จนมันพากันบิดร่างร่ำร้องครวญครางอย่างน่าเวทนา มีหลายตัวที่พยายามคืบคลานกระเสือกกระสน พาร่างเกลือกกลิ้ง เพื่อหลบหนีออกไปให้ห่างจากอานุภาพที่เข้มขลังของทรายเสก แต่เมื่อดิ้นรนกันอยู่เพียงชั่วครู่ ร่างอัปลักษณ์ของพวกมันก็กระตุกรุนแรงก่อนที่จะแน่นิ่งสิ้นฤทธิ์ไปในที่สุด ยังมีเหล่าผีป่าอสุรกายอีก 5-6 ตัว ที่ถูกทรายเสกและได้รับบาดเจ็บไม่สาหัสนัก พยายามที่จะเตลิดหลบหนีออกไป แต่พรานจ้อนที่เห็นดังนั้น จึงรีบล้วงเอาหุ่นปั้นควายขนาดเล็กออกมาวางไว้กับพื้นห้าง พร้อมที่จะเร่งบริกรรมคาถาสำทับลงไป แล้วจึงออกคำสั่งออกไปว่า ควายธนู รีบออกไปเข็นฆ่ากำราบพวกผีป่าเหล่านี้ ให้หมดสิ้นเดี๋ยวนี้ เมื่อสิ้นเสียงคำสั่งของพรานจ้อน หุ่นปั้นควายธนูจึงขยับร่างพุ่งกระโจนออกไปจากห้างสูง ไอ้จอมที่จ้องมองสิ่งน่าอัศจรรย์จนตาเบิกโพลง เห็นชัดถนัดตาว่า ควายธนูหุ่นปั้นที่พุ่งร่างกระโจนลงไปนั้น เมื่อร่างของมันตกกระทบพื้นดินจนเกิดเสียงดังทึบหนัก ร่างมันแปรเปลี่ยนเป็นมหิงสาร่างใหญ่มหึมาสีดำสนิท ควบวิ่งทะยานตรงไปที่ร่างของผีป่าอสุรกาย ไล่ตะบึงใช้เขาที่แหลมคมขวิดแทงไปที่ร่างของพวกมันหมดสิ้นไปในเวลาที่ไม่นาน เมื่อเห็นว่าพวกผีป่าสิ้นฤทธิ์หมดสิ้น พรานจ้อนจึงเรียกควายธนูของตนกลับมาคืนรูปลักษณ์สู่หุ่นปั้นเช่นเดิม เวลาล่วงผ่านไปอย่างเงียบงัน ทางผืนฟ้าที่ดำทะมึนพลันปรากฏเสียงกรีดร้องแหลมเล็ก ดังแว่วล่องลอยมาอย่างโหยหวน จากนั้นพลันบังเกิดสายลมกระพือพัดอยู่เหนือยอดไม้ พรานจ้อนและไอ้จอมแงนหน้าขึ้นไปมองอย่างพิศวง จึงเห็นร่างร่างหนึ่งที่มีขนาดและรูปลักษณ์คล้ายหญิงสาวที่พาไอ้จอมเข้าไปในหมู่บ้าน แต่ในเวลานี้ร่างของหล่อนนั้นลอยตัวอยู่กลางอากาศที่มืดทะมึน ใบหน้างามของหล่อนทะมึงทึง ดวงตาที่ทะมึงจ้องมองมาที่พรานจ้อนนั้นแข็งกร้าวดุดัน ที่ริมฝีปากบางยังปรากฏเขี้ยวแหลมโผล่ยื่นยาวออกมาอย่างน่าพรั่นพรึง แต่ที่น่าหวาดหวั่นยิ่งไปกว่านั้นทางด้านหลังของหล่อนยังปรากฏมีปีกสองข้างที่ยื่นยาวออกมาทางแผ่นหลัง คล้ายปีกของค้างคาว ที่กำลังกระพือเพื่อพยุงร่างให้ลอยตัวอยู่กลางอากาศ ไอ้พรานเฒ่า คืนนี้แกไม่รอดแน่ ชายผู้นี้กับข้าเราเป็นผัวเมียกันแล้ว แกกล้าบังอาจ มาพรากไปจากข้า ข้าจะให้แกตาย และกลายเป็นบริวารของข้า พรานจ้อนหัวร่อหึ่ๆยังไม่ยำเกรงต่อฤทธาของนาง เข้าประทับปืนลูกซองยาวเล็งไปที่ร่างของอสุรกายสาวพลางเร่งบริกรรมคาถาอยู่ในใจอย่างเร่งรีบ เมื่ออสุรกายสาวกระพือปีกอย่างเร่งร้อน กางสยายกรงเล็บที่เรียวยาวแข็งแกร่งลอยตัวพุ่งร่างจู่โจมเข้ามาพรานจ้อนจึงเหนี่ยวไกลั่นกระสุนออกไปทันที เสียงปืนในมือของพรานจ้อนแผดดังกึกก้องกัมปนาท กระสุนอาคมที่สำทับกำกับพระเวทเข้มขลังลงไปอีกคำรบ พุ่งไปจ่อเข้าที่ทรวงอกของหล่อนอย่างแม่นยำ เสียงของอสุรกายสาวแผดร้องออกมาอย่างเจ็บปวด พร้อมๆกับร่างของหล่อน หล่นร่วงลงไปกระแทกพื้นอย่างรุนแรง ดิ้นรนอย่างทรมาน พลางจ้องมองมาที่ร่างของพรานจ้อนอย่างเคียดแค้น แต่ก็มองร่างของไอ้จอมด้วยประกายตาที่เริ่มหม่นมัว แต่ก็ยังเคลือบเอาไว้ด้วยความรักและอาวรณ์ จากนั้นร่างของหล่อนจึงสงบแน่นิ่งไป รุ่งเช้าเมื่อพรานจ้อนกับไอ้จอมลงมาจากห้างสูง จึงพบเห็นว่ารอบบริเวณเต็มไปด้วยโครงกระดูกกลาดเกลื่อนอยู่หลายโครง พรานจ้อนจึงกล่าวมาว่า เป็นโครงกระดูกของพวกผีป่าพวกนั้นแหละ พวกมันตายกันมานานแล้ว แต่ที่ยังเห็นเคลื่อนไหวได้ราวกับคนมีชีวิต ก็เป็นเพราะถูกวิญญาณของผีป่าสิงอยู่ในร่าง เมื่อถูกอาคมทำลายดวงวิญญาณ จึงสิ้นฤทธิ์ลง เหลือเพียงโครงกระดูกอย่างที่เห็นนี่แหละ ให้จอมห่อไหลอย่างสั่นสะท้านเพราะความหวาดกลัว กล่าวออกมาเสียงสั่นเทาว่า น่ากลัวจังเลยตา หากครั้งนี้ฉันเข้าป่ามาคนเดียว รับรองว่าคงไม่รอดแน่ๆ พรานจ้อนเหลียวมองหน้าหลานชายหัวแก้วหัวแหวนอย่างจริงจัง ด้วยความรักและเวทนา แต่ก็ไม่กล่าวอะไรออกมาอีก แต่ก็ชักชวนกันให้รีบออกไปจากป่าลึกแห่งนี้ให้เร็วที่สุด เพราะอาถรรพ์ในป่าดิบดงลึกนั้น มีอยู่ทุกหนทุกแห่ง หากยังขืนรั้งอยู่ ไม่อาจรู้ได้ว่าจะต้องเผชิญกับอันตรายร้ายแรงอะไรอีกบ้าง